เทสนะครับ ตัวนี้ งานใหญ่นะครับ แปด แอมป์ มีพัดลมสองตัว ทรานซิสเตอร์ ยี่สิบ ตัว ข้างในก็จะมีประมาณนี้ มีพัดลมสองตัว ข้างบนหนึ่ง ข้างหน้าหนึ่ง รูระบายอากาศอยู่ข้างหลังนะครับ ตัวนี้ปรับกระตุก ไฟต่ำ ไฟสูง ตัวนี้ปรับความถี่ ปรับมาด้านนี้ก็คือปิดใช้งานตัวปรับความถี่ ถ้าปรับไปด้านขวาก็คือเปิดใช้งานตัวปรับความถี่นะครับ มาเทสกันเลยครับ ตอนนี้ไฟแบต ที่ สิบสาม จุดศูนย์สี่ คีบแบตพัดลมทำงาน เราก็ปรับไฟต่ำมานะครับ ก็ปิดตัวปรับความถี่ไว้ ปิดกระตุก ไฟต่ำ ตัวนี้คือตัว วัดไฟ วัดไฟออกนะครับ แบต ขนานกันนะครับ ไม่ใช่อนุกรม ก็คือ สิบสอง โวลต์ อันนี้ บวก บวกนะครับ อ่า ไฟต่ำ ปรับย่าน เอ ซี ไฟต่ำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตีเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ไฟสูง ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่หลอด ห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็เปิดตัวปรับความถี่ ไฟสูง หนึ่ง ร้อยแปดสิบ ปรับสุดได้สองร้อยยี่สิบเจ็ด เดี๋ยว ขยับสายไฟออกก่อน เดี๋ยวสายไฟละลาย อ่ะ ก็คือไฟสูงก็คือได้ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้ แบตผมไม่ค่อยดี มันก็จะลดลงเร็วหน่อย ก็คือปรับสุดนะ ก็ผ่อนลงได้ ก็ไฟต่ำ ได้สอง ได้ร้อยแปดสิบ ตีเป็นร้อยแปดสิบ ต่อไป หนึ่งพันวัตต์ ปิดตัวปรับความถี่ ได้เก้าสิบหก ไฟสูง ได้ร้อยสิบสอง หนึ่งพันวัตต์นะครับ ไฟต่ำ เปิดตัวปรับความถี่แล้วก็ปรับสุด ร้อยยี่สิบห้า ไฟสูง ร้อยยี่สิบหก กระตุก ไฟขนาดนี้ ไม่แรงก็ไม่รู้จะ จะบอกยังไงแล้วครับ ถ้าไม่ได้ตัวก็ ไม่ต้องซื้อแล้ว ไปซื้อปลากินดีกว่า สองร้อย สองร้อยบวก ที่ห้าร้อยวัตต์ ไป ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ แล้วผมปรับให้ดู นี่แหละ ก็ประมาณนี้ แปดแอมป์นะครับ ส่วนราคา ส่วนราคาขอไม่บอกนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมา สอบถามได้ ข้างในก็ประมาณนี้ ถ้าบอกราคาเดี๋ยวมันจะไปกระทบกับคนอื่นนะครับ เพราะว่า ก็มีหลายคนที่เขาทำแปดแอมป์ เอ้ย แปดแอมป์เขาไม่ค่อยทำ เขาทำเป็นสิบแอมป์ สาเหตุที่ผมทำ แปด แอมป์ก็คือแกนมันหนาความถี่มันจะต่ำ แล้วก็มาผสมกับวงจรที่ผมทำ ความถี่มันสูง พอความถี่ต่ำความถี่สูงมาหักล้างกันก็ได้ความถี่ที่พอดีนะครับ ถ้า สิบ แอมป์ความถี่มันจะ มันจะสูงไป เดี๋ยวเดี๋ยว ปรับย่านความถี่ให้ดู สองร้อยถึง สามร้อย เอ้ย เจ็ดร้อยเหรอ แหม มิเตอร์เพี้ยนครับ มันได้ประมาณสามร้อยนี่แหละ สามร้อยกว่า ถ้าปิดตัวบูต ก็คือ สองร้อย ไฟต่ำ ความถี่ สองร้อย กว่าๆนะครับ อ่า ประมาณนี้แหละ สนใจยังไงก็ติดต่อมาแล้วกัน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม